กินอิ่มแล้วก็ถ่ายรูป อืม
ใครแน่อยู่ปัจจุบัน
ดูดูของแท้กับดูภาพที่คุณนินแต่งแล้ว
อุ้ย หน้าบานมาก
อะไรวะว่าบาปแล้วกับผัวเราก็ยังว่า มีคนว่านินทาดำดูว่าแม่นเมื่อคืน
ถ่ายให้หน่อย
นนนนพูดอะไร
เราบอกใส่เมียเรา
ฮะ
เออ
มีคนว่านินว่าขาดำ
ได้รูปให้เขา
แกชอบว่าอย่างนี้แหละชินแล้ว
ฮะ
เพราะว่า
ว่าเมียเจ้าของ
ไม่เคยชม
เออ
ถ้าคนอื่นนะชมหมด ยกเว้นหนู
อืม อืม
จริง
เอาก็เขา
อืม
ไม่ไม่คน
รักกันแหละ
ชมไม่ได้หรอกเดี๋ยวเลย
ไม่คนดูอ่ะก็รู้
เออ
คนดูเขาก็รู้
เออ
ชมไม่ได้หรอก
เออก็เขารักกันแหละเขาถึง
ชมเดี๋ยวเลย
ว่าหนึ่งสองสามเอามันสามวิเหรอ
เออยังไม่ได้ไม่ได้เอาเวลาออก
เอาเวลาออกวะ
ถ่าย
สิ้นเดือน
โอ
รูปคู่แต่ลงรูป้เดียวรูปเดียว
ยดูสิคนละเรื่องเลยไหม
เดี๋ยวนะ เอาเอาออก
ถ่ายรูปคู่แต่ลงรูปเดียว
อืมถ่ายไปทำไมรูปคู่
อร่อยมากเลยอร่อย อันนี้อร่อยมาก
ฮะ อร่อย
อร่อยทั้งหมดอะอันนี้ก็อร่อย
นะหนึ่งสอง
นั้นยิ้มหรือร้องไห้ลูกพี่
สองอยู่กับสวาแล้ว
พอแล้ว
ยกนิ้วโป้งเลยสิ นิ้วโป้ง
สิ้นสุดแล้ว
ท่าประจำแล้วไหมอะ
ถ่ายรูปกับใครจะไม่ยกกดไลค์
ถ้าเอาท่าประจำแล้วไหม
อุ้ยคนข้างๆไม่ผ่าน
เอารูปเอารูปอันนี้ใส่ อะไรนะคีโบจิใส่ ปิดเอาไว้เอาเอิญเหรอคือบ่มา
กดอีกสามเกียร์
นะ
คนยาวคนยาว
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิเดี๋ยวนี้สามครั้ง
หยุดด้วยกด
เออ พี่พี่กดสามชาติหน่อยสิ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาก็ด่า
เอา
เพราะอย่าพูด
เรียกพนักงานแบบสามชาติไหม
ติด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 
เออ จวดคาเฟ่ครับวันนี้ พอดีจะไปหนองบัวไปดูเจ้าปีใหม่ก็เลยมาแวะจวดก่อน
เช็คบิลด้วยนะคะ อะไร เดี๋ยวคนละครึ่งก็ได้
ไม่ก็รอบเมื่อวานเลี้ยงไปแล้ว
เออ
โอ้ยก็มาหานี่เลย
ไม่เป็นไร ก็เมื่อวานทุกพี่ก็เลี้ยงแล้ว
ครับ
รอบนี้ของหนู
เดี๋ยวเจ้าปีใหม่อ่ะจัดเต็ม หมูสักตัวหนึ่ง
ปีใหม่
ขายเจ้าปีใหม่อะ
ปีใหม่
เอามันชื่อปีใหม่มันก็จะได้ขายปีใหม่พอดีเลย ตั้งชื่อได้ถูกมากเลยปีใหม่
ก็มันทำมาหนึ่งปีอ่ะ
รถผมก็ปีเหมือนกัน
หืม
รถรถพี่วุฒิหนึ่งปียังว่าเสร็จทั้งกระบะเลยผมหนึ่งปีได้แค่หัวกับท่อ
เออ
กระบะ อีกปีนึงก็กระบะ
ว่าอีกปีหนึ่ง
ก็งบมันหมดแล้วเอาไปซื้อหัวกระซีไปแล้ว
เออ ทำสีอีกปีหนึ่ง
ทำกระบะอีกเท่าไหร่สองแสนหรอ
FC ต้อง FC ต้องมารีบซื้อหัวกระซีคันที่เจ็ด
โดเนท
E อ่ะเจ็ด E ยังยังแปดน็อตอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ขายหัวก็ซีเลยไหมคันนี้
ไหน
ไม่ขายใช่ไหม
โอน True Wallet มานะ
มีคนถามซื้อเลยเอาให้ดูให้ดูลาย
อืม
คนที่มีรถไถเทอร์โบสวยๆอ่ะเทอร์โบคู่ชลบุรีอ่ะ
ชลบุรีนะ
ใช่เขาถามว่ารถพี่เท่าไหร่
อืม
อืมไม่ได้ไปหาขายเด้อ
เดี๋ยวให้ดูไม่ไม่ไม่ขายหรอกแต่เขาถามซื้อจริง ๆ อันนี้เขา
ไม่ขายนี่ผู้ติดตามหายเลยใช่ไหม
ผู้ติดตามผมหายเพราะว่าผมขายรถฟูโซดินด่วนเลยกลับมาเด้อ
เหลือศูนย์ ผู้ติดตามเหลือศูนย์
ใครที่เลิกติดตามผมอ่ะ กลับมาได้แล้ว
ผมไม่ขายแล้วครับ
อืม
ผมเลิกขายรถให้ดินด่วนแล้ว
อ่า ผมไม่ขายรถโอ้ยเจ้าปีใหม่อีกแล้วเสียดอีกเหมือนเดิมใช่ปะนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยรถไถเขาคันสวยๆที่เอกโซทักไปไปถ่ายพี่เอกโซทักไปถ่าย
อืม อืม
เนี่ยเขาบอกว่ายินอ่าเดี๋ยวนะอ๋อเขาโทรมาเขาโทรมาบอกเขาโทรมาถามว่า
อ๋อ โทรมาถามเลย
อ่า เสียขายไหม ผมก็เลยส่งคลิปให้แกดู เงียบคลิป
ก็ส่งคลิปโป้ให้เขา
เขาถามว่าจะขายเท่าไหร่ ผมเลยบอกว่า ผมยังไม่ได้ไล่เลยค่ารายละเอียดยังไม่ได้นั่นเลย เขาเลยรอดูอยู่มั้งแต่ผมไม่ขายนะ ผมเอาไว้ใช้
เอาไปใช้สักสี่ห้าปีก่อนถึงจะขาย
แต่ถ้ามีคนแต่ถ้ามีคนให้สองล้านก็ใจก็จะเริ่มเอ็นอ่อน
แล้วก็คนติดตามกูก็จะหายสองแสนคน
โอ้ย คนเขารักคนไม่ใช่รักรถหรอก เห็นไหมพี่วุฒิขายฟูโซ่ไป ยังมีคนติดตามเป็นล้านเลย จากตอนขายแค่มีคนติดตามแค่เจ็ดแสนเอง ถึงเจ็ดแสนแล้วยังพี่ตอนนั้นอ่ะ
เอา
ตอนขายฟูโซ่
ใครขายฟูโซ่
จำไม่ได้
ไม่ตอนขายฟูโซ่คนติดตามพี่เท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
พี่วุฒิ
จำไม่ได้
ใครขายให้เธอขายให้บ่
เจ็ดแสน
พี่ท็อปเป็นคนขาย
แม่นติ เออก็คนเธอน่ะรถน่ะ
พี่วุฒิน่ะคนติดตามเพิ่มขึ้นตอนขายฟูโซ่ใช่ไหมของผมลดลง เพราะว่าเด็กๆบอกว่าถ้าขายรถฟูโซ่พี่วุฒิผมจะเลิกติดตาม สมมาเออ
ก็เขาเลี้ยงตนพี่วุฒิไหม
สมมาที่สุด ผมเป็นคนช่วยพี่วุฒิแท้ๆนะ
อือฮึ
เด็กๆก็ต้องกลับมาติดตามพี่เหมือนเก่าเด้อเพราะว่าหวังดีเด้นี่ไม่ใช่ ไม่หวังดีแฟนน้ำตาลมาใส่เนี่ยกาแฟเออกินล้วนว่ากินน้ำตาลแล้วพ่อบวน
เอาเธอก็สิกินค่ะกินแน่แถน้ำตาล
มันขมไหม
กินไม่ได้
มาเดี๋ยวกินให้
นู่นเจมจะกิน
ยังยังจะกินอีกนะ
เอาไหมล่ะ
บอบอเขาจะกินอยู่
พอแล้วแก้วเดียวพอแล้ว
ดีดแล้วคือนั่งหลังรถหย่อมคือลิงนี่
มันใส่นมด้วย
เอาไหม
ไม่ได้ใส่
ใส่ลาเต้ใส่จ้า
ของพี่วุฒิไม่ใช่ลาเต้ป่ะ
เดี๋ยวลาเต้
ลาเต้แกเปลี่ยนเอาลาเต้
ก็ลาเต้ผมกินลาเต้
ไม่ได้กินบ่อย
เพราะว่าผมมีลูกลูกน้องชื่อเต้ตามสั่ง <laughs> เลยชอบกินลาเต้
ไม่ได้บอกไง
เฮ็ดกุ้งไหมเนี่ย ลูกครึ่ง
เมื่อคืนผมถามเด็กเสือไหม เป็นลูกครึ่งบ่เขาบอกว่าไม่ใช่ ผมเลยถามว่า ไม่ใช่ว่าจะถามว่าลูกครึ่ง แม่แม่เป็นแขอ่าแขกพ่อเออไม่ใช่ พ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟบ่
อืม บ
มุกไม่หา
่
เปลือกหอย
พาพาเครียด
พ่อเป็นคนใต้แม่เป็นคนถือของ
มุกหรือเปลือกหอย
มุกนี้ฉันเล่นกับเธอตั้งแต่คบแรกแรกเธอก็ได้เล่นมาเล่นฮอดบัดนี้ล่ะ
อืม
ว้าย
มุกนี้ฉันเล่นหนูหนูเล่นก่อน
เชื่อไหมตอนนั้นอ่ะ ตอนที่เอมมาตอนแรกอ่ะ
อะไร
เสียท็อปถ่ายรูปให้พี่ดู
ใช่ ตอนนอนตักกัน
เห็น
เออ
อยู่บ้านเสียจวด
อยู่
ถ่ายรูปให้พี่แล้วก็ถ่ายรูปพี่จิ๋ว
อืม
เป็นไร ไม่มีคนรู้นะ
ตอนนั้นกำลังคอเคลียร์กันใหม่ ๆ เลย
อืม
เจแอมจะวนมาแตะอังผมอยู่เรื่อยเลยตอนนั้นน่ะ
หืม
ผมก็เลยไม่ให้แตะ
มัน
พี่
อังก็มาขอ
หนาค่ะ
ท็อปบอกว่าวิ่งตามมาจากตะวันแดง
ใช่ ถ้าเรื่องจริง
วิ่งตามหยัง
เออ
วิ่งตามเขา
อันนั้นตัวเป็นคนจูงมือเข้ามานะ
เอ้ยโกหก
เออ
หลอกลวง
ไม่อีกคนนึงเป็นคนจูงมือเรามา
<laughs> ไม่กล้าพูดเห็นไหม
เป็นหยังครับฉันสิไปกับวันนั้นแล้ว แต่แต่เรานำไปมันในห้องน้ำไปจับแขนกลับน้ำ
อืม
จริงพูดจริง
ปะปะมันสิคำถือไปน้ำเลยป่ะนี่
ค่าแก้ว
บ้าเดี๋ยวทำได้
โหลดตังทอน
เอาแก้วมา
เออ
เทให้พี่ด้วยคนละครึ่ง มันกินไม่หมดเด้พี่ต้องเอาใส่ถ้วยนี้
เดี๋ยว เอาเอ
นี่เด็กเอาใส่ถ้วยนี่นะนี่นะ
เห็นไหมนังกินอ่ะเชิญท่าน
รอรอ
นี่นะ
พี่ดื่มน้ำซุปก่อนอะอ่ะเห็นไหมร้องเพลง
เอามาขึ้นถ้วยคือกัน
อ๋อนวดเหรอ
หืม
นวด นวด
นวดทำไมไม่นวดก็อีนวดอยู่บ้านเมื่อคืน นอนหลับไปด้วยนวดไปด้วยก็ได้ตอนเมื่อคืนเนี่ย
แต่นอนหลับดีนะท้องนั่นน่ะ
เอาหมาไม่เห่าบ่
อืม
เงียบกิ๊บ
มันบ่เฮา
จะบาพอมันเห็นเพื่อนเดินมาเนี่ย มันจะเห่าแบบ ผมต้องลุกออกมาดูอ่ะ
ไม่
ผมนึกว่าคนมาขโมยน้ำมัน
ไม่หรือไม่ได้ยินก็ไม่รู้
อืม
หลับ
รับ
มันดีกว่ากล้อง
ห้องมันเย็น
เพราะว่าเป็นคนหลับลึก
ชบามันดีกว่ากล้องเพราะว่ามันเห็นปุ๊บมันเห่ากล้องมันไม่เห่า
ไปหา ไปหาผ้าม่านกับกระจกมาติดยามนั่นผ้าม่านแหม
ผ้าม่านมีอยู่ผ้าม่านสีเขียวๆนั่น
ก็บ่ติดจักเที่ยแหม
ได้ติดดูหมดแล้วหมดเนี่ย เอ้า กินหรือให้หนูอะลูกเพ่
อืมเดี๋ยวเอง
กินกาแฟแล้วนึกถึงเมียกับลูกพี่ที่อยู่เซเว่นเราไปซื้อจนได้เมียได้ลูก
แม่นบ่ลูกอยู่ไสเลาเอาออกแล้วที่ว่าน่ะ
บ่บ่ได้เอาออกอีนั่นเอาไว้อยู่
บ่แม่น
ผู้หญิงไม่เอาออก
ไม่เอาออก
ที่ว่า
ผู้หญิงไม่ยอมเอาออก
ที่ว่าเอาลูกออกอยู่ในห้องน้ำน่ะแหม
บ่ได้เอาออกดินด้วนเขาบ่ได้เอาออก
สาว สาวเซเว่นน่ะแหม
อืม
สาวเซเว่นที่ท้องน่ะแหม
โอ้ผมตามไปดูวันนั้นไม่เห็นเจอเลย
หนีไปกับคนอื่นแล้วมั้ง
หัก หักดอกไม้อยู่หน้าเซเว่นไปให้เขาอย่างดีดอกม่วงๆเขาเรียกว่าบ่ลงทุนว่ะ
อืมมีแต่เสี่ยท็อปเด้เป็นคนพูดหมดเลย
แต่ว่ามันก็สวยเด้คนนั้นน่ะ
ได้อยู่นะ
เออ สวยสวยเล่นกล้องอีกตั้งหากเหรอ
ได้อยู่นะ
ไม่สวยอยู่นะ คนนั้นอ่ะที่
สวย
ที่เสี่ยท็อปพาไปจีบอ่ะ
สวยสวย
หน้าตาดี
ใช่หน้าตาดี
แต่เขาไม่เอาไง
นั่นคลิปนั้นอยู่ไหนวะผมอยากจะแชร์มาให้ทุกคนดูอีกจังเลย
ไม่
มันตั้งชื่อคลิปว่าอะไรทุกคนคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อย
ไม่ใช่ นี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย มีแต่เสี่ยท็อปพูด
อะไรอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรเด็
คลิป คลิปนั้นน่ะชื่อคลิปอะไรทุกคนถ้า
เออก็นั่นแหละ
ร้อนตัวทำไม
ถ้าตอนที่ผมเอาดอกไม้อะเอาดอกไม้ไปให้สาวเซเว่นอ่ะ
ไม่ได้ร้อนตัว แต่ไม่ได้พูดเลยอ่ะ มีแต่ท็อปพูดให้นะ
เออใช่ ผมเราจะจีบเอาทีแรก
จริง ๆอาจจะจีบเอง
เดี๋ยวท็อป จีบเอง
แต่เอาพี่วุฒิเป็นกำบัง <laughs> จะไปไหนนะ
จะลงว่ายน้ำ
โอ้ยจะไปแล้วแหมเออตกน้ำให้ดูหน่อยสิสาวน้อยตกน้ำไหมเฮ้ยคุณนินเขาบอกว่าแช่น้ำนี้แล้วจะขาวขึ้น
ตกลง ไม่
น้ำอมฤตนะ
ไม่เชื่อ
มันเป็นน้ำอมฤตที่ว่าตอนนั้นมัน
เอาผ้าเช็ดตัวมาหน่อย
มันเป็นหนังอิหยังเกาะช่องเจ็ดที่ว่ายามมื้อเช้าวันเสาร์อาทิตย์เล่นแหม อีนั่นมัน
จากจากวงวงอะ
มันเป็นอีสุกอีใสแล้วก็ลงน้ำเขียวเขียวจั่งซี้ล่ะจั่งใดงามเลยแหม
ปิ้งแล้วขึ้นน้ำ
มันเป็นบ่ออมฤตศักดิ์สิทธิ์
ถ่ายรูปอีกแล้ววะมีทั้งหมดสามหมื่นรูปแล้วในโทรศัพท์
มันมืด
ไม่ยอมลบออก
มันมืด เป็นแสน
โอ้
โอ้ยยังไม่ถึง เครื่องนู้นน่ะจนเต็มแล้ว
ตั้งแต่คบกันกับพี่วุฒิใหม่ๆ จนถึงทุกวันนี้ยังเหลือใช่ไหมรูป
ไม่มีรูปพี่วุฒิ
ผมไม่เคยเก็บไว้เลยไหม มีแต่ลบออก
ไหนอะตังค์ตอนท้ายมา
มาแล้ว
ไป
ไปะลุก ไปหาสอออส
นั่งอยู่นี่ ปะปะ
ไม่รู้ว่าสอออสอยู่ไหน
เกี่ยวข้าวอยู่
เกี่ยวก็ต้องนำไปหาจนหอนของเกี่ยว ให้พี่วุฒิลองขับรถเกี่ยว
เขาจะให้ครับ
พี่วุฒิบอกว่าอยากจะได้รถเกี่ยวจะขายรถเจ้าปีใหม่แล้วจะเอารถเกี่ยวทีนี้ไม่เอาแมคโครแล้ว
คิดฮอดอีฉบาเนาะ หัวปลานะ แนวมันมัก
กับข้าวอร่อยกับข้าวอร่อย มาได้จวดคาเฟ่เขาไม่ได้จ้างโฆษณาหรอกแต่มันอร่อยจริง
พี่วุฒิถ่ายรูปก่อน
เอาอีกแล้ว
ถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ก็สวย
นั่นน่ะนะต้องห่วงอ่ะไปไปต้องห่วงอ่ะนะเดี๋ยวถ่ายให้ยืนถ่ายตรงนี้ไปอยู่ตรงห่วงไป
เอ็มเอ็มถ่ายหน่อย
อ่า
ไม่ได้มาบ่อยเลย
ไปอยู่ตรงห่วงไป
ทางนู้นเอ็มอยู่ทางนู้น
ไปไป
อะไรวะเนี่ย
พี่เราไปทางนู้น
ไม่หลบอ่ะ
ทางนี้มันสวยแล้วมีดอกไม้ด้วย
อะไรวะอ่ะถ่ายถ่ายรีบถ่ายไป
เกะกะเขาเนี่ย
เออ
เอ้า ถ่ายพะนะหันหน้ามาทางพี้
เออถ่ายเร็วๆจอย
ให้เดินมาก็ไม่เดิน
ให้เขาเดินไปก่อนก็ได้ ให้เขาเดินก่อน
ครับไปก่อนเลยครับ
เชิญค่ะ
ว้ายยาวเลยทีนี้
กินกาแฟ.